วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft อุ้ยสตีฟแมน ส่วนวันนี้เราจะมาเล่นในโหมดเอาชีวิตรอด Survival Easy Normal Hard เรา Easy ดี Nice สร้างลูกแล้วครับ โอเคครับเข้าใจครับเข้าแล้วครับแล้วคุณก็ไม่ต้องสงสัยตรงนี้นะครับมันเป็น ระบบ อะไรสักอย่างนะครับ รอก่อนแป๊บนึง แป๊บนึง กังฟูไฟตริง นี่คือ EP 1ไม่ต้องสงสัย โอเคดูหน่อยที่ว่าเราเกิดมาที่ไหนโว้ กระโดดยังไงอะ อันนี้ย่ออันนี้ อะไรอันนี้วิ่งอันนี้ run อันนี้ run run for your life ซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบแบบเนี้ยเลยอะผม ไปไปไป ไม่รู้แล้วไม่ได้เล่นไมค์ครับชิปหายแล้วครับซอมบี้มันมาเป็นร้อยเลย run for your life ไล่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  วิเกือบ ขึ้นเร็ว ต้นไม้ ซึ่งเป้าหมายในคลิปนี้คือการเชียร์บอยเชียร์บอยบอยบอยกูตกใจหมดเลยบอย เป้าหมายในคลิปนี้คือการตามหา Iron หรือไม่ใช่ iron ดิ โก วันนี้เราจะไปตามหาโกกัน ฉันไม่ได้ speedrun แต่ฉัน slow run แทน เกมนี้ไม่อยากเถื่อนเลยนี่ Minecraft ไม่อัปเดต19ไม่เล่นอย่างยาก ตอนนี้ผมต้องการหาหมู่บ้าน เราวิ่งแล้ว แกะผมก็ต้องการแกะครับอุ่นเนื้อชั้นดี2ตัวเลยว่ะ spammer วัว spammer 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 spam โจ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 ถูกใจสิ่งนี้ เราต้องหาวัวแล้วก็จัดการเขาทิ้งครับ เป็นในจุวัว มึงรู้จัก spammer man ไหม ตอนนี้เรากำลังเซ็ตหยอกวัว เซ็ตหยอกวัว ไปหนึ่งเดี๋ยวผมนี่ไปว่ามุมก่อน มันลกหน้าจอ ยับ ผมก็ไม่ต้องสงสัยแล้วไปได้เลยไหมครับน้ำก็จะหน่อย ไปตามหาหมู่บ้านกัน ผมต้องการตามหาหมู่บ้านแล้ว เพราะว่าคือสิ่งเดียวที่น่าจะช่วยเราได้อยู่ กูเจอหมาป่าด้วยอันตราย พวกมันจะเรียกพวกเป็นร้อยเลยอันตราย ซึ่งผมไม่น่าจะรอดถ้าผมไปซิดหยอกหมาป่า ตอนนี้มันก็เช้าอยู่ก็ง่ายๆครับ เช้าอยู่ง่ายๆเลยครับ แต่ตอนกลางคืนนี่วิ่งครับ อย่างแรกเรา แลกไม้มาครับแลกไม้แลกไม้ เอาไม้มาไม้มา ขอไม้หน่อย เครื่องผมยังแหลกอะคัช ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย ครับอะไรไม่ได้เลย แต่ผมจะออกจากหน้านี้ยังไง ผมขอไว้มุมขวาล่างแล้วกัน ขีดได้ไม้มาละ ต่อไปแล้วก็ครับ ชีพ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 ไอ้ดอกไอ้หมาเวน ครับดาบแล้ว ต่อไปแล้วก็ไม้ <laughs> โชว์โหดพั่ว เอามาแค่นี้ก่อน เราเห็นมาปลาสองตัวอันตราย จ้ะ ผมต้องการตามหาหมู่บ้าน เขาอาจจะช่วยเราได้ ไม่มากก็น้อย โกโก้อะ โกโก้โกโก้ yes sir โกโก้ guys I am never die Yeah never die ตายเนื้อมาด้วยเหี้ย โอ้ดูนี่สิโห มันเป็นอะไรที่น่าแมกมากเลย เดี๋ยวผมรู้ก่อนว่าเราคาบเรือได้ไหมผมจบไปวันพีซ พิสตันเรือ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  I am never die Lose lose เอาเรือมาไอ้เหี้ย บายบายนะทุกคนกลัวผจญภัยละ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย โอเค เราทำยังไงเราจะขึ้นเรือ กูจะขึ้นเรือ โอ้โห จะขึ้นเรือหอบแหก โอเค การขับแบบนี้เราอยากได้ ทำไมกูสปอร์ได้ไก่จังวะ สปอร์อะไรตรงนี้นะโอ้ copper ว่ะ ตรงนั้นอะไรก็ไม่รู้ ไบโอมป่าไม่ต้องคาดหวังครับไม่มีหมู่บ้านแน่นอนครับ 100% ขุดแร่เลยนั่นเนี่ยแร่หินเนี่ยแร่หิน หินมาทำได้หลายอย่าง ตั้งแต่สร้างบ้านยันทำอาวุธเดิมทำได้หลายอย่างจริงหินเนี่ย คลิปแรกของเราจะไปตามหา iron ถ้าเราไม่เจอ iron ในคลิปนี้จะไม่จบ เจอถ่านด้วยทุกคนเจอถ่านด้วย ต้องการถ่านอยู่พอดีเลย เอาถ่านมา จะไปครับทอสซู เรามีหินนะ และเราได้เวลจากการขุดถ่านครับ มันคือแหล่งเชื้อเพลิงชั้นดีครับถ่านเนี่ย ความดีของมันอยู่ที่ว่าผู้ใช้ ที่จะไปทำอะไร โอเค ตอนนี้เราก็ ติดไอ้เหี้ย ขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าคลิปนี้จะไม่จบ ถ้าผมหาแร่เหล็กไม่เจอ มันจะไม่จบ ถ้ากูไม่เจอเหล็ก ไอต้องการเหล็ก โอ้ ดูนี่ดิ นี่คือ Minecraft นะครับเนี่ย I am never die นะครับทุกคน ตอนนี้ผมต้องการ ความเร็ว ผมต้องการ ขวาน แล้วก็ไม้สติ๊ก แล้วก็ดาบ แล้วก็ที่ขุดหิน โอเค Run for your life Run for your life ไหม ไม่น่าจะต้อง ตอนนี้เรากำลัง ทำไมขุดไม่ได้วะ ไม่เข้าใจว่ะทุกคน คือ Minecraft มันที่แบบ หยุดคลิปก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้แม่ผมมา โอเค โอ้ยเนาะ เดี๋ยวผมต้องขึ้นเรือก่อน ขึ้นเรือ เออ เรือ ขึ้นเรือดีสุดติด เออ เย็บ ผมต้องการหาหมู่บ้านวิลเลจ เจอเพื่อนั่นแหละ ทำฟาร์มแห่งความโชคดีไว้ ผมเจอเหมือง ผมจะไปตะลุยเหมือง ไปเลยพวกเราไปตะลุยเหมืองกัน แต่ถ้าผมยังไม่เจอเหล็กและคลิปนี้มันยาวเกิน ผมก็จะจบนะครับ แล้วก็มาหาใหม่ โอเคโอเคโอเคเมื่อกี้แม่ผมเรียก ไม่ต้องสนใจ ยับ ยังไม่เจอแฮะ ยังไม่เจอนึกว่าจะมีเหล็ก เมื่อย ตัวเรามันไก่มาก ถ้าโดดไม่ได้อะ ใครเขาบอกให้ใช้นี่ขุดวะ ไม่สนไปหนึ่ง เรามีดินอยู่สามอัน แล้วก็ดินมาตัวใส่ตรงมาซีแล้วอะ กระโดดแล้วก็วางบล็อกไม่ได้เลยวะ เอ้ยไม่กากอะ โอ้ทำไมอะโว้ย อย่า ยาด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 าซาดาวียับ มืดเร็วจังอะ โอเค ตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นไปข้างบนนะ ไม่ต้องสงสัยผมกำลังทำอะไร ขึ้น ข้างบนมีเหมืองอยู่ ต้องเอาชีวิตรอด เดี๋ยววันพีซมีอยู่จริง หนวดขาวเคยกล่าวไว้ The One Piece ช่วยผมด้วย โอ้ยยับ กูสัมผัสได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตชื่อว่าพ่อมดอยู่แถวนี้ นั่นไงกูว่าละ สงสัยต้องเข้าไปบวกแล้วสินะ ก่อนที่จะเข้าไปบวกเตรียมตัวเตรียมตูดให้พร้อม อันตรายรอมึงอยู่ ฉันรู้อันตรายรอ มันจ้องจะเล่นกูอันตรายอะ เดี๋ยวเราต้องคราฟทอสก่อนแล้วไปใส่เดี่ยวนะ ลาสตาลามุกาโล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 กา ตูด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  ตูด โอเค ไอสิ่งมีชีวิตชื่อว่าวิสาดเอ้ย กูจะฆ่ามึงเดี๋ยวนี้เลยสัตว์ตูด มึงเตรียมตัวเก็บปุ๋ยได้เลยไอ้วิสาดหน้าโง่ ยับ เหมืองใหญ่ด้วย ยับ เหมืองกวางเขา What is that? What what what? ใส่ดิ ใส่ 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 ใส่พ่อมด ใส่พ่อมด สู้ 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 เฮีย สู้ สู้ ใครจะไปยอมตายวะ เออ ตาย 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 โอ้ย ชิบแม่ง แดกมัน แดกมัน เกือบตาย พิษมันแรงจังวะ อยู่หน้าบ้าน ไม่ จบคลิปแค่นี้แหละ ตัวซอมบี้ฆ่าตาย